สามเณรชื่อสามเณรอนุชาอ่อนมิ่งสามเณรจะมาพูดถึงช่วงนี้เกิด วิกฤตโควิด -19 เจริญพรญาติโยมทุกท่านสามเณรชื่อสามเณรอนุชาอ่อนมิ่งชื่อเล่นชื่อเมเล่วันนี้ สามเณรจะมาพูดถึงช่วงนี้เกิด วิกฤตโควิด -19 ขอให้คุณโยมอย่าวิตกกังวลไปเลย เพราะทำใจให้ใสๆเพียง 1 2 3 ข้อที่ 1 คือเวียนประทักษิณรอบเจดีย์ให้อย่างได้อย่างน้อย 1 รอบ 2 นั่งสมาธิให้ได้อย่างน้อย 2 ชั่วโมง 3 สวดมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรให้ได้อย่างน้อย 3 จบ
อายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคส
เพียงแค่นี้คุณโยมก็จะรอดจาก วิกฤตโควิด -19 ทำใจให้ใสๆนะครับ เจริญพรครับ